เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องนะ นะมันจะได้เปิดเอ่อเปิดการมองเห็น เราก็ให้ความพลป้าแตนน้องชมพู่ปรากฏช่วงนี้
ความรู้กับพี่น้องประชาชน
เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนเดือดดาล วิพากษ์วิจารณ์คนดังๆเยอะแยะ วิพากษ์วิจารณ์ พลตำรวจโทเรวัชพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยผู้การแต้มวิพากษ์วิจารณ์หนุ่มกรรชัยด่ายับ จากโหนกระแสก็เรียกเป็นโหนกระสวย ด่าตำรวจสองท่านที่ไปออกรายการโหนกระแสด่าอัยการด่าทนายดังๆด่าทุกคน ที่วิพากษ์วิจารณ์คดีแม่น้องชมพู่ ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนและฝากไปยังกลุ่ม เอฟ ซี ของลุงพลนะครับ การไปด่าบุคคลอื่นโดยเฉพาะบุคคลที่เป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านกฎหมาย นะเช่นอาจารย์ปรเมศวร์อัยการ พลตำรวจโทเรวัชอดีตตำรวจ พลตำรวจตรีวิชัยผู้การแต้มอดีตตำรวจหนุ่มกรรชัย เป็นผู้ดำเนินรายการโหนกระแสที่มีผู้ติดตามชมมากที่สุด การที่คุณไปด่าเขาแบบนั้น หนึ่งสร้างศัตรูและทำให้ภาพลักษณ์ของลุงพลแล้วก็ป้าแตนนั้นเสียหายครับ เพราะอะไรศาลพิพากษาว่าลุงพลมีความผิด นะถึงแม้คดียังไม่ถึงที่สุด แล้วก็ศาลเขาก็มีการเผยแพร่คำพิพากษาย่อออกมาที่เรียกว่าข่าวแจกของศาลจังหวัดมุกดาหาร พี่น้องประชาชนเขาและ รายการต่างๆสำนักข่าวทีวีเขาก็เชิญผู้รู้ทางกฎหมาย ประกอบไปด้วยอาจารย์ปรเมศวร์อัยการ นะพลตำรวจโทเรวัชผู้การแต้มทนายเดชา ทนายตั้มทนายรณรงค์ทนายรัชพลเยอะแยะมากมายมาให้ความรู้ทางกฎหมายผมทุกคนก็พูดไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏทุกคนก็พูดไปตามคำพิพากษาและก็วิพากษ์วิจารณ์ให้ความรู้ทางกฎหมายแต่ เอฟ ซี ยูทูบเบอร์ของลุงพลบางบางคนบางช่องดันไปด่าเขาเสียหายเรียกไอ้เรียกอีเรียกด่า หาว่าเขาไปย่ำยีอะไรบ้างทั้งๆไม่ใช่ครับมันเป็นเรื่องจริง เขานำความจริงที่ปรากฏข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่ปรากฏในคำพิพากษามาเล่าอธิบายให้พี่น้องประชาชนฟังเพียงแต่มันไม่ตรงใจคุณคุณก็ไปด่าเขา แล้วตอนนี้ศัตรูก็เต็มเมืองครับ ลุงพลป้าแตนก็คนก็เกลียดกันทั้งบ้านทั้งเมือง นะจนลุงพลต้องงด อ่าเขาเรียกงดออกสื่องดเดินสายออกสื่อหรือที่เรียกว่าปิดวาจา เพราะฉะนั้นก็ฝากไปยัง เอฟ ซี ลุงพลและป้าแตนนะครับลุงพลกับป้าแตนเป็นบุคคลสาธารณะ ก็เหมือนผมเนี่ยทนายเดชาบุคคลสาธารณะใครจะด่าจะสาปจะแช่งเต็มที่เลยผมไม่มีการไปฟ้องร้องอะไรใคร เพราะถือว่าผมเป็นบุคคลสาธารณะ นะครับผมไม่มีอะไรครับใครจะโยงผมไม่เกี่ยวกับไปด่าลุงพลป้าแตนอะไรก็แล้วแต่โยงตามสบายครับผมไม่ฟ้องหรอกครับตามสบายครับเพราะเราเป็นบุคคลสาธารณะสิ่งที่เราพูดเราเป็นไปตาม สิ่งที่เราร่ำเรียนมาเรียนกฎหมายมาอะไรต่างเราก็ให้ความรู้ตรงไปตรงมานะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากนะ นะครับลุงพลป้าแตนต้องห้ามปรามยูทูบเบอร์ถ้าคุณยังไม่ห้ามปรามยูทูบเบอร์ ด่าไปเรื่อยๆด่าไปด่ามาใส่ร้ายแม่น้องชมพู่ใส่ร้าย นะตำรวจใส่ร้ายอัยการใส่ร้ายศาล เดี๋ยวจะโดนถอนประกัน นะเดี๋ยวจะโดนถอนประกันผมได้ข่าวมาแล้วว่า นะได้ข่าวมานะครับ ว่าทั้งอัยการทั้งแม่น้องชมพู่เนี่ยเขาเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่การพูดการจาของลุงพลป้าแตนและ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับคุณไม่ห้ามไม่ไม่ห้ามปรามนะครับระวังจะโดนถอนประกันฝากไว้ อย่าเที่ยวไปด่าคนนั้นคนนี้ ใครก็จะวิพากษ์วิจารณ์ก็เป็นสิทธิ์ของเขาคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดูเขาก็แค่นั้นแหละเหมือนรายการผมเนี่ยใครชอบก็เข้ามาดูไม่ชอบก็ไม่เป็นไร นะเราให้ความรู้ และเตือนสติไปยังนายชัยพลและนางแตนระวัง จะโดนนะฝากนายชัยพลต้องห้ามปราม เอฟ ซี ระวังจะโดนถอนประกันผมทราบข่าวมา อัยการเขาดูอยู่ แม่น้องชมพู่ดูอยู่นะคุณจะไปวิพากษ์วิจารณ์อัยการไปวิพากษ์วิจารณ์แม่น้องชมพู่วิพากษ์วิจารณ์คำตัดสินของศาลระวังจะโดนถอนประกันจะโดนละเมิดอำนาจศาล และดูหมิ่นศาลจำคุกเจ็ดปีนะระวังนะ นะ เราอยากจะสู้คดีแบบไหนเราก็วางเราไปเราไม่ควรไปด่าไม่ใช่ว่าใครก็เห็นต่างก็ไปด่าเขา นะครับไปด่าเขาระวังระวังเตือนไว้ นะครับนะเตือนไว้นะครับด้วยความเคารพ นะเออนะครับด้วยความเคารพแล้วแล้วก็เคารพในความเห็นต่างของลุงพลป้าแตนระวังระวัง ไม่มีใครก็ไปเหยียบย่ำคุณได้หรอก นอกจากตัวคุณทำเอง ถ้าคุณไม่ได้ลักพาตัวน้องชมพู่หรือคุณไม่ได้พาน้องชมพู่ขึ้นภูเขาคุณก็มีสิทธิ์ต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์คุณก็ต้องชนะคดีถ้าสมมติว่าคุณพูดความจริงและพูดทุกครั้งความจริงมันก็ต้องมีสิ่งเดียวเหมือนกันแต่ถ้าคุณพูดความจริงพูดทุกครั้งไม่เหมือนกัน นะคำพูดของคุณมันก็ไปอยู่กับร่องกับรอยมันก็ไม่น่าเชื่อถือคุณลองไปถามทนายความของคุณนะครับ นะคุณชัยพลนะครับด้วยความเคารพนะผมเองไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกับคุณ คุณพยายามอย่าไปสร้างศัตรูเยอะ แล้วก็ห้ามปรามเอฟซี
ทั้งดราม่า
ทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคม ไปบนท้องถนนนะ นะขับรถดีๆอยู่แถวจังหวัดนนทบุรีอยู่ดีๆก็มีอะไรร่วงมาจากรถไฟฟ้า นะครับรถไฟฟ้านะครับก็มีอะไรร่วงมาไม่รู้ความยาวร่วงกันมาตั้ง สามสี่ กิโล มันก็แสดงให้เห็นว่าการทำงานของหน่วยงานรัฐหน่วยงานไหนก็ไม่รู้นะฮะ นะครับมีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ย <coughs> นะครับคุณก็ต้องไปดูแลนะครับไม่ใช่ว่า เอ่อจะวิ่งอย่างเดียว แล้วก็ปล่อยให้ สิ่งของอ่าตกลงมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเดินทางอยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะในกรุงเทพมหานครต่างจังหวัดเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องตายเมื่อไหร่ ต้องเจ็บเมื่อไหร่ทรัพย์สินเสียหายเมื่อไหร่อันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่ ท่านนายกเศรษฐา กระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกรุงเทพและกรุงเทพมหานครท่านผู้ว่า <coughs> ในจังหวัดนนทบุรีรถไฟฟ้ามหานคร บี ที เอส อะไรต่างๆเนี่ยมีอะไรล่วงมาก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นชีวิตคนเราไม่แน่นอนนะครับออกจากบ้านก็ ทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินให้เมียให้ลูกไว้เรียบร้อยก่อน นะครับนะ นะครับเพราะฉะนั้นออกไปแล้วก็อาจจะมีอะไรตกมาจากรถไฟฟ้าเราอาจจะรถพังตายพิการนะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะ แต่เมื่อท่านมีปัญหาเกี่ยวกรณีรถไฟฟ้าเนี่ยมีของตกหล่นมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องรับผิดชอบหมดรวมทั้งผู้รับเหมาสามารถฟ้องร้องได้หมดถือเป็นการจงใจหรือประมาทเลินเล่อ นะมีหน้าที่ต้องป้องกันความปลอดภัย นะทุกอย่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคนที่ควบคุมดูแลการก่อสร้างคนที่ควบคุมดูแลรถไฟฟ้าผู้รับเหมาทุกคนต้องร่วมรับผิด นะครับค่าเสียหายที่สามารถจะเรียกได้ก็คือค่าซ่อมรถค่ารักษาพยาบาลค่าตายก็ค่าโลงศพ นะแล้วก็ถ้ามีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่ก็ค่าขาดไร้อุปการะ นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเรียกร้องกันได้ค่าตกใจนะครับเขาเรียกว่า ค่าเสียหายที่มิใช่เป็นตัวเงินภาษากฎหมายนะ คือใช้เงินวัดไม่ได้เช่น นะเอ่อมันมีอุปกรณ์อะไรตกตกมาจากรถไฟฟ้าเราเกิดอาการหวาดผวา นะผวาไปเลยอ่ะหวาดกลัวอะไรเงี้ยนะเราก็ไปหาหมอแล้วก็เอาใบรับรองแพทย์มาก็เรียกเงิน นะครับค่าหวาดผวาหวาดกลัวก็สามารถเรียกได้เรียกว่าค่าเสียหายอันมิใช่ตัวเงิน นะครับพี่น้องครับพี่น้องก็สามารถเรียกได้ค่าเสียหายอันไม่ใช่ตัวเงินนะครับเรียกได้นะฮะสมัยก่อนจำได้ไหมมี อาจารย์เจิมศักดิ์ขออนุญาตเอ่ยนามนะท่านไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินทางภาคใต้ ปรากฏก่อนขึ้นสนามบินเนี่ยเขาจะต้องมีเครื่องตรวจวัตถุระเบิดแต่ปรากฏสนามบินทางภาคใต้แห่งหนึ่ง นะครับเอาเครื่องตรวจวัตถุระเบิดไปใช้ในงานรับปริญญา นะครับ นะอาจารย์เจิมศักดิ์เนี่ยดรเจิมศักดิ์ท่านก็เลยต้องขึ้นเครื่องบินไปแล้วนั่งนั่งเนี่ยไม่รู้ว่าเครื่องบินจะระเบิดเมื่อไหร่ แกก็เลยไปฟ้องครับอันนั้นได้มาห้าหมื่นบาทรู้สึกว่าแกจะฟ้องไปห้าล้านได้มาห้าหมื่นเพราะแกหวาดผวาตลอดเวลาว่าไม่รู้ว่าเครื่องบินจะระเบิดเมื่อไหร่ นะครับก็ฟ้องเป็นคดีผู้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รถไฟฟ้าต่างๆเนี่ยจะก่อสร้างก่ออะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องนะ นะมันจะได้เปิดเอ่อเปิดการมองเห็น เราก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเรื่องแรกสบายๆใกล้ตัว เรื่องที่สองก็เรื่องการแย่งที่จอดรถครับ นะการแย่งที่จอดรถ นะครับการแย่งที่จอดรถแล้วก็ปรากฏว่าไงแทงกันตายครับ นะการแย่งที่จอดรถแล้วแทงกันตายเมื่อเช้าผมดูข่าวแล้วการแย่งที่จอดรถนี่เรื่องใหญ่นะ นะครับเรื่องใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเรามีปัญหาการแย่งที่จอดรถเนี่ย เราต้องใช้วิธีการคุยดีๆถ้าดูแล้วมีปัญหาก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้แล้วก็ไปแจ้งตำรวจหรือฟ้องศาลใช้อำนาจศาลถ้าเราอยากไปคุยกันเองครับ ก็ปรากฏนะฮะที่ตามข่าวเมื่อเช้านี้ก็ปรากฏว่านะเเคยเป็นคู่อริกันมาก่อนมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเนี่ย นะเอาเงินไปวิ่งเต้นคดีแล้วไม่สำเร็จอะไรทำนองนั้น และหลังจากนั้นก็ยังมาแย่งที่จอดรถกันอีก นะครับนะเอ่อก็ทำไปทำมาก็มีดคนละเล่มครับ ถือมีดคนละเล่มแล้วเสร็จแล้วก็แทงกันตายก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากเสียใจมากเลยนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยก็ขออนุญาตเรียนให้พี่น้องประชาชนนะครับเรื่องที่จอดรถ ถ้ามีใครมา แย่งที่จอดรถมาจอดรถขวางหน้าบ้านขวางทางเข้าก็อัดคลิป อย่าลงไปทะเลาะวิวาทกันเลยครับเดี๋ยวก็มีการแทงกันตายทำร้ายร่างกายยิงกันตายนะครับเพราะคนไทยยุคนี้เป็นคนหัวร้อน นะครับเป็นคนหัวร้อนเพราะฉะนั้นก็ดูข่าวแล้วก็กลับมามองตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นพี่เดก็จะมาให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับว่าเรามีปัญหาเราก็เก็บรวบรวมหลักฐานไปแจ้งตำรวจฟ้องศาล นะให้ศาลสั่งได้ผมเคยฟ้องศาลสั่ง จอดรถขวางหน้าบ้านเป็นเวลานานเข้าออกลำบาก ศาลมีคำพิพากษาห้ามจำเลย นะจอดรถขวางหน้าบ้านนะครับนะเออนะตลอดไปนะทั้งในทั้งในปัจจุบันในอนาคตก็สามารถทำได้เราก็อาศัยอำนาจศาล